จัดอาหาร ล้วนชั้นเลิศ ถวายพระใช่ไหมโยม ต้องสละ ทั้งเวลาและทรัพย์สิน นะหวังผลบุญหนุนนำค้ำชีวินพระได้กินของดีกันทุกวันไป พระแท้ๆพ่อแม่เราที่อยู่บ้าน ข้าวสักจานเคยตักให้ท่านไหม ท่านกินอยู่หลับนอนกันอย่างไร แค่โทรไปวันละครั้งยังไม่มี ใช่ไหมโยม ดังนั้นโยมรีบเถิดนะทำบุญกับพ่อแม่ดีแน่แท้ก่อนท่านตายกลายเป็นผี ผลบุญการกตัญญูกตเวทีนั้นมากมีเหลือล้นพ้นประมาณ โยม เรากตัญญูต่อพ่อต่อแม่เรายังไง ลูกของเราก็จะกตัญญูกตเวทีต่อเราอย่างนั้น แต่ถ้าเราแล้งน้ำใจอกตัญญูอยู่กับพ่อแม่อย่างโจร หัวแข็งแล้งน้ำใจอยู่กับพ่ออกตัญญูอยู่กับพ่อแม่อย่างโจร ลูกก็จะทำอย่างนั้นกับเราดาบนั้นมันคืนสนองนะโยมนะ ฉะนั้นรีบเถอะนะทำบุญกับพ่อแม่ดีแน่แท้ก่อนท่านตายกลายเป็นผีผลบุญการกตัญญูกตเวทีนั้นมากมีเหลือล้นพ้นประมาณ เจริญรุ่งเรืองนะใครที่มีความกตัญญูรู้คุณคนแล้วก็ตอบแทนคุณคน ต่อให้ตักบาตรพระเป็นล้านครั้งฟังดีๆนะโยมนะ สร้างโบสถ์หลังใหญ่โตมหาศาล จะหลังละ10 ล้าน 20 ล้าน 100 ล้าน ผลบุญไม่เทียบเท่าข้าวหนึ่งจาน ที่เราท่านป้อนพ่อแม่แค่ครั้งเดียว โดยเฉพาะพ่อแม่นี่เป็นพระ พรหมของลูก เราส่วนมากมักจะใช้คำว่าพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกใช่ไหม พระอรหันต์คือเป็นผู้ที่หมดจากกิเลสไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ไม่มีเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย นะฮะ ถ้าจะใช้ให้ถูกจริงๆพ่อแม่นี่เป็นพระเหมือนกันโยมเป็นพระอะไรโยมแม่โยมเป็นพระพรหมของลูก นะซึ่ง มีคุณธรรม4ข้อเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานั่นเอง ฉะนั้นฝากให้โยมได้เป็นข้อคิดนะถ้าไหว้พ่อแม่ไม่ได้อย่าไปไหว้พระมันไม่มีประโยชน์ ถ้าพ่อแม่ของเรายังไม่อิ่มอย่าไปเที่ยวหาเลี้ยงพระให้อิ่ม ของดีๆขนไปให้พระกินหมดนะให้พ่อแม่อดอยากนี้ตกนรกกันหมดเพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงพ่อแม่ให้ได้ก่อน นะโยมนะ พ่อแม่ไม่ใช่อะไร ที่พอเสียไปแล้วจะหาอะไรมาแทนได้